อันนี้มันเราอัดเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือจะให้ดูว่ารูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เพิ่งลงไปเมื่อวานนี้ ไม่ทราบว่าพี่ปริยาแกจะมาได้ค่ะ ไม่เป็นไร
แล้วปกติต้องใช้เวลาเท่าไรคะ
ประมาณถ้าเห็ดมันเต็มที่แล้วประมาณ3 วันมันก็ออกค่ะ
แล้วมันออกขึ้นงอกออกมาอย่างนั้นน่ะเหรอ
เนี่ยมันเนี่ยค่ะ เชื้อเห็ดเนี่ยค่ะ เชื้อเห็ดมันนั่น มันจะเนี่ยค่ะ รูปไม่นี่ค่ะ มันอยู่ด้วยกัน2ก้อนตรงนี้ คือเรารอลุ้นว่ามันออกค่ะ มันน่าจะออก มันออก มันออก มันต้องออกอะไรเงี้ยมันเราลุ้นไงคะ ไม่มีโรงเรือนสำหรับที่จะเพาะเห็ด เอาแบบง่ายๆไปก่อน เพราะว่า งานก็เยอะก็เลย มันก็เลยเอาไปตามสภาพอะค่ะ
เราก็จะเห็นเขาแบบคล้ายๆงอกขึ้นมา
มันงอกขึ้นมาค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่เจาะตรงนี้เราก็เจาะตรงนี้ ถ้าสมมุติเราเอาไปเปิดในโรงอะค่ะ แล้วก็ตั้งไว้หรือแขวนไว้แบบนี้ ถ้าความชื้นอุณหภูมิอะไรมันองค์ประกอบมันได้ มันก็เห็ดมันก็ออกตามเนี้ยค่ะ อันนี้คือเราแกะถุงออกเลย เพราะว่ามันอยู่ในดิน แล้วก็เลย เนี่ยค่ะ อันนี้รูปนี้ค่ะ สอง
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะนึกว่าในฝังในเชิงลึก
นาโน ไม่ค่ะไม่รู้
แล้วถ้าเผื่อว่ามันออกมามันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลย
มันก็โผล่มาแบบนี้ค่ะ
มาจากดิน
ใช่ค่ะ ตรงนี้ปลอดภัยนะคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ไม่มีเราไม่ได้เดินตรงนี้
น่าตื่นเต้นนะคะพี่ก็ไม่เคยคิดมันทดลองอะไรลักษณะอย่างนี้ได้คือมาให้กำลังใจ
ขอบคุณค่ะ
ที่จะทำต่อไปนะอยากปลูกอะไรอยากทำอะไรลองอะไรทำไปอย่าได้ลังเล
จ้ะ ทำค่ะ ค่ะ ค่ะ ไม่ลังเลค่ะ
นะ
ทำได้แล้ว
ทำได้แล้ว
<laughs> ไปเราไป
โอ้ย ไปดูกันนี่
ตามไปดูตาม
<laughs> โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้เราก็ตื่นเต้นอยู่นะ เตรียมซื้อเครื่องต้มยำไว้แล้ว เนาะเดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ สวนสวยดีมากเลยเขียวเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาดูกันอยู่ในป่านี้แหละค่ะ เดี๋ยวรอเจ้าของก่อน สวยอ่ะโอ้ยมาแอบดู นั่นไง นางรมดัง กับนางรมทอง นั่นไง
วันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะพี่ มันสวย สวยมาก มันสวยกับคนทำได้ยังไงเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม จะออกแล้วค่ะ จะออกแล้วค่ะ จะออกแล้วนะคะ อุ๊ยตื่นเต้นค่ะ ดูสมบูรณ์มากเลยอ่ะ กัดนี่เนาะต้มยำเนาะกราบกราบแกงเปิดเนาะ
และอันนี้เป็นแค่
อันนี้
กอเดียว
กอเดียวค่ะเนี่ยค่ะ
ทำไมมันเยอะอย่างนี้อ่ะ
นี่มัน ประมาณ3 ขีดนะเนี่ย
ค่ะ
3 ขีดกว่านะเนี่ยดูแล้วเนี่ย โอ้สมบูรณ์มากเลยดูสิดูสิ
อันนี้เป็นวิธีการครั้งแรกที่ว่าแพรได้ทดลองแบบนี้
ดูใกล้ ใช่ใช่ค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณอ้อยจากอังกฤษค่ะ มากเลยค่ะ
ว่าให้มาฝังดิน
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
อย่างนี้เราก็ไม่ต้องมีโรงเรือนอะไรที่ไปวางไปตั้งแล้ว
ไม่ต้องจะ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นค่ะ
ใส่ดินแต่เราต้องมีพื้นที่นี่คะ
เพราะว่า ค่ะต้องมีพื้นที่ค่ะเนี่ยระเบียงบ้านก็ใช้ได้ถ้ามันมีความชื้นของมัน พอเหมาะแต่ดินในดินเราถ้าเรารดน้ำเหมือนเราปลูกต้นไม้ธรรมดามันก็ใช้ได้แล้ว
โอ้อันนั้น
เนี่ยค่ะไม่ต้อง
เห็ดนางรมดำ
นางรมดำค่ะเนี่ยค่ะ สวยมากสมบูรณ์มากเลยอ่ะมัน ไม่เคยได้แบบนี้ที่เมืองไทยอ่ะ
แล้วก็ไม่คิดว่าผลจะออกมาอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เชื้อเห็ดเขาแข็งแรงดีมากเลย
จากที่เนเธอร์แลนด์หรือจาก
นะคะ จากเนเธอร์แลนด์นะคะ
อังกฤ ษค่ะ
เชื้อเห็ดจากอังกฤษเนเธอร์แลนด์นะคะ
โอ้ยสวยมากเลยแล้ว
สวยมากเลย
อันนี้แค่ถุงเดียวกองเดียว
หอม เมื่อวานแอบมาส่องตรงนี้ค่ะมันแพร่สปอร์มันจะสปอร์มันเห็นเลยค่ะ ควร มันจะแพร่สปอร์
เมื่อกี้เห็นควันเหมือนกันนะ
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะมันแพร่สปอร์ของมัน
พี่ก็นึกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมีควันไอ
ใช่ไหม เห็นไหม ค่ะ
ขึ้นมา
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
มันจะแพร่สปอร์ของมัน
ค่ะ
ถ้า
โอเค
มันสมบูรณ์เต็มที่แล้วมันธรรมชาติของมันอะเนาะ
วันนี้ได้เลิกดีเลยนะที่เราจะเอากอแรก
ค่ะ ค่ะ
มาอยู่ในมือ ต้องขอบคุณด้วยที่คอยพี่ที่ไม่ตัดก่อนว่าดึงขึ้นมามันก็ขึ้นนะไม่ต้องใช้มีดไม่ต้องใช้อะไร
<laughs> ใช่ค่ะเพราะมันเป็น มันจุกเลยค่ะเนี่ย
ดีใจด้วยจริงๆอย่างนี้นอนหลับสบายเลยใช่ไหม
ค่ะนะ <laughs> happy มาก
ใช่เข้าใจเลย พี่ก็แฮปปี้ด้วย
3 ขีดกว่านะเนี่ยดูท่าแล้วเนี่ย
ค่ะ มันหนักนะพี่ว่าน่าจะมากกว่านั้น
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมันจะออกอีกเนี่ยมันจะออกอีกเรื่อยๆความชื้นสมบูรณ์
ก็ได้เก็บเกี่ยวเรื่อยๆนานเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ เป็นถ้ารักษาไว้ดีๆมันก็ประมาณ2 หรือ 3 เดือนนะคะ
โอ้ยนานนะ
ถ้าอากาศความชื้นมันให้
โอ้ยก็ยังขายได้อยู่ตลอดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคอีกหน่อยอาจจะเลิกขายผัก
มันก็ไม่แน่นะเราเนาะใช่ไหม
มาขายเห็ด ใช่
ค่ะ
น่าจะงานเบามากกว่านะ
ใช่ค่ะเห็ดมันเป็นอะไรที่เบากว่าผัก
โอ้ยดีมากเอาทีนี้ให้ความสนใจกับเนี่ยค่ะโอ้โห
อันนี้ไม่เคยกินเลยค่ะแต่ดูท่าทางนางบอบบางเป็นนางฟ้าเนาะ
สีสวยอย่างนี้
นางฟ้านางรมทองเนาะ
เห็ดนางรมทองค่ะพี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกันนางฟ้าก็จะมีสีขาวแต่อันนี้เขาสีเหลืองอ่ะ
ใช่ค่ะนางรมทอง จะ ค่ะ มันจะมีสีส้ม สีขาว สีเหลือง แล้วก็สีเทาเนี่ยค่ะ Lotus Farm นะ
เหมือนเป็น อพาร์ตเมนต์เป็นแฟลตหลายๆชั้นน่ะสวยจริงๆธรรมชาติ
ค่ะ นะ
และสีเขาโดดเด่นนะคะ
ค่ะ
และอันนี้จะเด็ดหรือตัดเขาด้วยไหม
น่าจะตัดเลยค่ะ เพราะใช้ได้แล้ว
ก็เอาไปกินได้เลยสิ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะมันบานเต็มที่แล้ว
อ๋อเอาเลยเอาเลยอ่ะ
แต่มันจะไม่ตระกูลของเขามันตระกูลเดียวกัน
จะดูจะดู
แต่ว่าคนละฟอร์มอะค่ะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ฟอร์มเขาจะบอบบาง
อืมดีใจใช่ไหม อันนี้ทดลองมีแค่สอง
ใช่ค่ะ
กอง
เนี่ยสปอร์ออก
ใช่เมื่อกี้พี่เห็นเป็นไอควันขึ้นมาก็นึกว่า
สปอร์เขาออก เนี่ย
ดินเขา
นี่ค่ะ
ถูกแดด
เป็นเหมือนเนาะสวยเนาะเป็นชั้นๆขึ้นมาเนาะ
สวยค่ะสีสวย ค่ะ
<laughs> หอมมาก
อะไรอย่างนี้จะผูกจะ
ค่ะ
ปลูกแบบไหนต่อไปมากกว่าหรือว่าปลูกหลายๆหลากหลาย
น่าจะลงดิน ลงดินแล้วก็ ถ้าไม่พื้นที่ในดินไม่พอน่าจะพอเนาะลงดินดีกว่า แล้วก็ ทดลองแขวนมั่งหรือว่าตั้งเสาแล้วก็เอา นั่นเอา เพราะว่าตรงนี้ความ ชื้นแล้วก็แสงโอเคค่ะ เนี่ย
สวยมากเลย
สวยมาก
ไม่อยากกินเขาเลยอ่ะ
นะ อยากสตาฟไว้แบบนี้นะ <laughs> เดี๋ยวต้องแบ่งให้ลุง
โอ้ยสุดยอดแล้วก็
แบ่งให้ลุงกับแฟนเมียแกบ้าง
ที่นี่เหรอ
เนี่ย จ้ะ ถ้าแกกินนะ วิดีโอแล้ว
อันนี้ก็เอาไปทำอะไรเหมือนกับ
ก็
อีกสีหนึ่งได้
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน
รสชาติมันน่าจะไม่เหมือนกันนะพี่ว่าอันนี้อาจจะหวานกว่าหรือเปล่าเพราะว่าสีเขาแล้วก็ดูแบบเล็ก
ไม่รู้ หนูว่าแต่อันนี้หนูชอบอันนี้เป็นการส่วนตัวดูนี่
ๆโอเค
เพราะมัน
เดี๋ยวเราไปลองชั่งกันก็ได้ค่ะว่าเท่าไหร่จ้ะ
นะ
มาแล้วเปิดโฉม
ข้างลุงรอบ เนี่ย400 กรัมนั่นน่ะ
เกือบครึ่งโลเลย
เนี่ย
ค่ะ
400 418 กรัม
โอ้ยมีน้ำหนักมากน่าดูเลย
ค่ะ
จ้ะ
หนูคิดว่า3 ขีดนั่นน่ะ โอ้แม่เอ้ย
4 ขีดกว่า
ถ้าแม่หนูมาเนี่ยแม่หนูชอบมากเลยแกชอบผักชอบปลูกผักชอบ
เดี๋ยวส่งรูปไปให้ดู
ค่ะนี่2 ขีดครึ่งกับครึ่งอะค่ะ
เบากว่าก้านเขาเล็กกว่า
ค่ะเขาฟอร์มเล็ก